การฝึกจริงๆมันไม่ใช่ ฝึกเพียงแค่เรามายกมือหรือมาเดินจงกรมจริงๆนะ คือการฝึกจริงๆมัน วิถีชีวิตของเรานั่นแหละคือการฝึกทั้งหมดเลยนะ วิถีชีวิตการใช้ชีวิตการทำงาน นะการอยู่กับ ตัวเองการอยู่กับคนอื่นมันคือการฝึกทั้งนั้นเลย ฝึกที่จะ ทำให้เรายอมรับความจริงได้ นี่เนาะก็ มันเป็นเรื่องของการฝึกเราที่จริง มันเป็นวิถีชีวิตจริงๆแหละหลวงพ่อเทียนนะ ท่านก็สอน ทุกอย่าง <laughs> แม้แต่การกราบพระนะก็เป็นการฝึกสตินะ คือกราบพระส่วนใหญ่เราเรียนก็ อัญชลีวันทาอภิวาทคือท่าคืออย่างนี้ แต่หลวงพ่อเทียนท่านสอนว่า คือท่านไม่ได้เน้นอัญชลีวันทาอภิวาทนะแต่ท่านเน้น มีสตินะ ทุกขณะที่กราบเป็นจังหวะใช่ไหม คือมันเป็นจังหวะ หรือแม้ ลุกขึ้นยืน ลุก ลงมานั่งอะไรนะท่านก็ทำให้เราดูเนาะ ทำให้เราดู ถ้าใครเคยดูบ้างใน YouTube น่าจะมีนะ มีวิดีโอเก่าที่หลวงพ่อเทียนท่านเคยสอนนักปฏิบัติธรรม กราบพระ ลุกขึ้นยืนลงมานั่งอะไรต่างๆยืนยกมือสร้างจังหวะนะนั่งยกมือสร้างจังหวะ อะไรต่างๆหมายว่าคือหลวงพ่อเทียนไม่ได้สอนคำพูดแต่ท่านทำให้เราดู คราวนี้เราก็ดูแล้วก็ลองทำตามดู <laughs> ทำตามแต่ทีนี้ อาจไม่ใช่ว่าไปหาจังหวะให้มันเท่ากับหลวงพ่อเทียนนะ ลองทำว่า เราจะยืนแบบไหนมีสติ นั่งแบบไหนมีสติกราบพระแบบไหนมีสติ บางที จังหวะหรือท่า อาจจะไม่เหมือนหลวงพ่อเทียน ไม่เหมือนไม่เป็นไรนะ แต่ความรู้สึกตัวให้มันมีในการทำนะ เหมือนบางคนเนาะอาจจะเดินก้าวยาวก้าวสั้นไม่เท่ากัน แต่เราจะรู้สึกได้ว่า มันยาวเกินไปมันเหนื่อยมันต้องใช้พลังงานเกินไป หรือพยายามจะทำให้มันสั้นเกินไปมันก็ต้องใช้พลังงาน เราก็รู้สึกแบบเนี้ยมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ มันก็ยังมีการเหนื่อยอยู่บ้างเพราะมันมีการกระทำเนาะ แต่มันจะไม่เหนื่อยมากเพราะว่าไม่ต้องพยายามมาก พยายามจะยาว ก็เหนื่อย พยายามจะสั้นก็เหนื่อยที่มันเหนื่อยน้อยที่สุดนั่นแหละคือพอดี <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยน้อยที่สุดคือพอดี ยกมือเองก็เหมือนกันนะ พยายามจะให้ช้าๆเนี่ยพยายามจะช้าๆก็เหนื่อย นะ อันเนี้ยสมมติรอบหนึ่งนะก็ยังขนาดนี้ชั่วโมงหนึ่งจะเท่าไหร่ ใช่ไหม เดินก็เหมือนกันนะเดิน พยายามจะช้าๆมันต้องใช้ความพยายามมาก เอาง่ายๆนะคล้ายๆเหมือนเรา ขี่จักรยานช้าๆลองดูมันประคองตัวยากนะ ใช่ไหม ขี่ช้าๆพยายามขี่ช้าๆขี่ช้าๆเนี่ย มัน จะล้มง่ายเลยนะ คือขี่เร็วเกินไปพยายามปั่นเร็วๆมันก็เหนื่อยนะ สักพักหนึ่งก็หอบเลยนะ อย่างอาตมาเอง ให้ยกเป๊ะๆแบบหลวงพ่อเทียนก็ไม่ได้นะคือจิตมันอึดอัดขนาดนั้นนะ คือหลวงพ่อเทียนท่านเวลาท่านยกท่าน ประมาณนี้ป่ะ มัน แต่ท่านไม่อึดอัดเนาะ ท่านรู้สึกพอดี เคยคุยกับหลานหลวงพ่อเทียนที่บ้านบุโฮมนะที่อำเภอเชียงคานที่เป็นหลานหลวงปู่เทียน ก็ได้เรียนปฏิบัติกับหลวงปู่เทียนตั้งแต่ตอนท่าน น่าจะเพิ่งเข้าใจธรรมะใหม่ๆแล้วก็ก่อนบวชแล้วก็หลังบวชนะ หลานหลวงปู่เทียนท่านเล่า ชื่อพ่ออุ่นนะท่านเล่าว่าประมาณหลวงปู่เทียนตอนแรกๆนะสอน จะค่อนข้างกำหนดให้ทำช้าๆให้มีเจตนาตั้งใจ ก็มีหลายคนทำตามแล้วก็ได้ผล แต่หลายคนก็เหมือนคล้ายๆอึดอัดแน่นเกินไป แล้วท่านก็เลยลองแนะให้คนที่อึดอัดแน่นเกินไปลองทำให้มันสบายขึ้น ทำให้สบายขึ้นอาจจะไม่ช้าเหมือนท่าน ไม่ตั้งใจมากเกินไปเหมือนท่านท่านบอกก็ได้ผล หลวงพ่อเทียน พ่ออุ่นก็เลยบอกว่าตอนแรกๆหลวงพ่อเทียนก็จะสอน ค่อนข้างแบบกำหนดเยอะๆแต่ตอนหลังท่านก็เห็นว่าไม่กำหนดมากก็ได้ผลเหมือนกัน เหมือนประมาณว่า แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนกำหนดแล้วเขาก็ได้ผลอยู่ แต่บางคนกำหนดแบบพอดีๆไม่ต้องมากเกินไปเขาก็ได้ผล นั้นตัวเราเองก็เหมือนกันก็ดูว่า เราทำประมาณไหนแล้วมันได้ผล หรือ บางทีก็ดูเป็นจังหวะได้ฮะบางจังหวะ ที่มันฟุ้งซ่านมากนะแล้วก็ กำหนดสักหน่อย ตั้งใจสักหน่อย คือกำหนดนี่ในที่นี้คือกำหนดในการรู้ตัวนะ ไม่ใช่กำหนดที่จะไปห้ามความคิดนะ ไม่ใช่ว่าจะทำแบบนี้เพื่อให้มันไม่คิด ไม่ใช่นะกำหนดเพื่อให้เกิดความรู้ตัว ตั้งใจให้มีความรู้ตัว ชัดขึ้นนะ อันนี้คือกำหนดแบบนี้ แต่พอมันอึดอัดเราก็อาจจะทำสบายขึ้น หรือตอนมันเบื่อมันง่วงๆก็ทำให้มันเล่นๆขึ้นสักหน่อย <laughs> เล่นๆในการเล่นก็มีความรู้ตัวนะ เล่นๆนะเล่นๆก็ทำ มันไม่ใช่อยู่ที่ท่าหรอก มันอยู่ที่ใจนะ อยู่ที่ใจรู้ตัวหรือเปล่า อยู่ที่ใจมันตึงเครียดเกินไปหรือเปล่า หรืออยู่ที่ใจมัน ฟุ้งไปแล้วไม่รู้ตัวหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือ ก็ให้เราดูนะ การยกมือก็ดี การเดินก็ดี การทำอะไรต่างๆก็ดีนะ มีสติรู้กายนะ มีสติรู้ใจนะ มีสติ อันนี้ลองทำดู ทำให้มัน ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ รู้เป็นครั้ง รู้เป็นครั้งนะ มีจังหวะในรูปแบบที่เป็นการรู้ เป็นครั้งเป็นขณะ แต่บางทีมันก็จะมีการรู้นอกรูปแบบที่มันแทรกเข้ามาในการรู้ขณะแต่ละครั้งนั้นก็ได้นะ ไม่ผิด นะ แต่อย่าไปพยายามที่จะรู้ หลายๆอย่างพร้อมกัน เช่น จะเอาแบบคล้ายๆ จะดู แบบ จะดูทั้งกายทั้งใจพร้อมๆกันเนี่ยไม่ได้นะ เราดูกายไปแล้วพอใจมันคิดแวบขึ้นมา มันจะเห็นของมันเองอะไรนะ คือไม่ต้องพยายามแบบจะจ้องดูทั้งกายทั้งใจ <laughs> มันเหมือนจับปลาสองมือฮะ <laughs> จับปลาสองมือ หรือแม้แต่ การดูกายส่วนอื่น หรือบริกรรมอย่างอื่นก็เหมือนกัน มันเหมือนเราต้องทำสองอย่างพร้อมๆกัน แต่การทำอย่างเดียวเนี่ย มัน จะชัดกว่า แล้วก็ มันจะเห็น ความหลงได้ชัดกว่า บางทีเราทำสองอย่าง เพราะว่าไม่อยากให้มันหลง ไปกำหนดเยอะๆนะ มันก็จะรู้การกำหนดนะ แต่มันอาจจะไม่รู้ตัว นะ รู้คำบริกรรมนะ แต่ไม่รู้ตัว นะ ลองทำดูนะ แล้วก็ อย่าห้ามความคิดนะ นะ แค่รู้ว่ามันคิดนะ นะ สร้างสติไปเรื่อยๆเนาะ